กุ้งแม่น้ำสดๆครับ
โอ้โหแกะให้ด้วย
ใช่ครับ
ขอบคุณครับ
ทานเยอะๆนะครับพี่
เยอะอะไรให้ตัวเดียวเองอะ
เดี๋ยวแกะให้อีก
เอ้าพี่ไบร์ทเป็นไงครับเนี่ยไม่เจอกันนานเลย
ไกด์มาได้ไงเนี่ย
โอ้โหพี่ร้านนี้ผมเป็นคนพาพี่มาทานไม่ใช่เหรอ
ฟาร์ม นี่พี่ไกด์
สวัสดีครับ
ไกด์นี่ฟาร์มน้องที่สนิทกันอะ
น้องเหรอ เฮ้ย พี่นี่ ไม่เปลี่ยนไปเลยนะฮะ เป็นไงบ้างชีวิต ฉันชอบทานกุ้งเหมือนเดิม
ก็ไม่ค่อยเปลี่ยนไปเท่าไหร่หรอก
อืมช่วงนี้เป็นไงบ้างเนี่ย
ก็ดี
เจอกันได้ฮะนัดมา
อันนี้มาใครเนี่ย
พี่ไบร์ทครับ
มา
เดี๋ยวฟาร์มขอตัวออกไปนั่งเล่นข้างนอกแป๊บหนึ่งนะครับ
แต่ ตอนไหนนะครั้งนั้นที่ ที่ร้านเหล้านะใช่ป่ะ
เออใช่ไม่เจอนาน
มาคนเดียวเหรอ
นัดเพื่อนไว้ฮะ
แกถ่ายรูปให้ฉันหน่อยสิ สวยยัง ไหนดูหน่อย
ได้เอง
ไม่ใช่หน้านะ
น่าเซ็กซี่ ขาเรียว
อุ๊ยเจอกันอีกแล้วนะคะ
อ้าว แล้วนี่ขาหายเจ็บแล้วเหรอครับถึงออกมาดื่มได้เนี่ย
อ๋อ อ๋อ พอดีแพรกลับห้องไปใช้น้ำอุ่นประคบนะคะ ตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะเลยอะค่ะ วันนี้วันเกิดเพื่อนแพรนะคะ
อืม
เพื่อนบังคับให้ออกมา
แล้วอย่างนี้ถ้าเมาแล้วเนี่ย จะกลับเองไหวเหรอครับ
ก็มีเพื่อนกลับด้วยนะคะ แต่คืนนี้เพื่อนคงไปนอนห้องแพรกันเยอะ คงแน่นน่าดูเลย แต่ถ้าแน่นมากจริงๆเนี่ย แพรคงเปิดโรงแรมนอนนะคะ
สวัสดีครับ
ชนค่ะ แล้วเตอร์มีแฟนหรือยังอ่ะ
อืม ให้ตอบไงดีอะ ก็ยังไม่ใช่แฟนอะแค่คุยคุยกันอยู่
อืม อิจฉาจังเลย ใครน่าเป็นผู้หญิงโชคดีคนนั้น ว่าแต่ เขาชื่ออะไรหรอ
ชื่อเพลงอะ
เพลง อืม เพลงอย่างเดียวใช่ปะ ไม่ใช่ เพลินเพลง
เพลง คือมันไม่ใช่อย่างนั้นนะ
เออ เดี๋ยวเราค่อยคุยกัน เนื้อแพร ตามเรามา ทีหน้าทีหลังอะ จะล้วงอะไร ก็ดูให้ดีก่อนนะ ว่าของที่ล้วงอะมันเป็นของใคร
เพลง โอ้ เพลง คือเราขอโทษ โอ๊ย
แล้วทีเนี้ย รู้หรือยัง ว่าของใคร
รู้แล้ว รู้แล้วนะ เจ็บไปหมดเลยอ่ะ
งั้นเราไปหาเพลงเอง
นี่เตอร์ยังไม่เข้าใจอีกเหรอว่าเตอร์เป็นคนผิดอะและเตอร์ก็ไม่ได้อยู่ในสถานะที่มาต่อรองกับเพลงด้วยนะ
คงมีเพียงแค่รักกัน แล้วรักนั้นมันมีสุขไหม คงเป็นเพียงเราเผลอไปไม่ตั้งใจ จะรักกันให้มันยั่งยืนฝืนไปตรมใจเปล่า อยู่เดียวอาจ